เวลาแกนอนเนี่ยหน้าบ้านแกจะมีโลงใบหนึ่ง มันก็เลยลงไปทับแก เพราะว่าเราบางทีเราไปเก็บเขาเนี่ยเขาก็มาส่งเราที่บ้าน
มันเหมือนมีเงาดำๆอะมันมาทับเราอะ
คือเดินเดินอยู่แล้วก็หายไป
ใช่
จังหวะเราหันแล้วบอกเพื่อนเลยนะ
ใช่ๆแล้วหันไปอีกทีคือไม่มีแล้ว
สวัสดีครับมิตรรักแฟนช่องของ NONG PRAMUA จากคลิปที่แล้วที่เราไปสอบถามเอ่อเบนซ์กับยิ้มใช่ไหมเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องของผีว่าเขากลัวผีหรือเปล่าเขามีความเชื่อเรื่องผีกี่เปอร์เซ็นต์ก็ นั่นแหละครับตามนั้นไม่น่าเชื่อว่าคนในบ้านเราจะมีเรื่องที่กับว่า ไปเจอผีมีประสบการณ์เกี่ยวกับผี แม่ ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวเราต้องไปถามคนอื่นต่อดีกว่าว่าเคยเจอผีหรือเปล่ากลัวผีหรือเปล่ากับรายการใหม่ของเรา <laughs> กูมีรายการใหม่ตลอดเลยนะ Your Ghost ผีของคุณ ฝาร้องฝาจะผ่ากูแล้วไปไปถามกันเลยดีกว่า ระหว่างที่หวยออกแล้วครับทุกคนเราก็ถูกหวยนี่คือหน้าต่างของคนถูกหวย นั่นคือหน้าต่างของคนไม่ถูกหวย
เซ็งเซ็ง
ไหนๆก็อยู่คุณสำราญแล้วผมถามหน่อย
อืม
เรื่องผีเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
เรื่องผีเหรอ
อ่า
โอ้โฮผมน่าจะการันตีได้แทบ แทบจะร้อยเลยผมอะเรื่อง
แทบจะร้อยเหรอ
เออเพราะมันคนกลัวมันไม่รู้มันกลัวเพราะจิตคิดด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็คือเชื่อเชื่อแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่ๆ
และและความกลัว
โอ้โฮกลัวนี่กลัวมาก
หนึ่งหนึ่งหนึ่งถึงสิบเนี่ย
เออฮือให้เกินสิบไปเลย
ให้เกินสิบเลย
ให้เกินเลย
ก็คือแบบกลัวกลัวมากเรื่องนี้
กลัวจัดเลยแหละ
กลัวจัดเลย
ใช่
มีประสบการณ์ไหมมีแบบเคยเจอไหม หรือเพราะว่าพี่อยู่ทางแถบแถบสุรินทร์เนี่ยเขาน่าจะมีตำนานมีปงปอบมีอะไรเยอะ
เคยเจอเขาจะเรียกผีไหมอะ ไปไปไปนวดไปเขาเรียกอะไรไปนวดข้าวไปตีข้าวสมัยก่อนวัยรุ่นอะ
อ่า
มันจะเป็นแบบไฟฟ้าสว่างใช่ไหม
อ่า
ฟ้าสว่างใช่เปล่าเพราะมันช่วงเดือนเพราะมันเดือนธันวาประมาณนั้นอะ
อ๋อก็คือตีตอนกลางคืน
ใช่ตีตอนกลางคืน
แล้วมันเป็นข้างขึ้นฟ้ามันก็จะสว่าง
ใช่แล้วทีนี้ เรามองไปใช่ไหมมองมองไปขมองไปแบบไอ้รอบๆมองไปเห็นเป็นเป็นเหมือนผู้ชายอะ
ก็คือแบบไปไปลานเหมือนลานหมู่บ้านเนี่ยเหรอ
เอออยู่ทุ่งนา
อ๋อไปนวดข้าวที่กลางทุ่งนาแล้วก็ทำเป็นกองกองอ่ะนะ
ใช่ๆๆใช่ๆแบบมาโดดข้าวตีข้าวตีข้าวอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละแล้วทีนี้จังหวะนั้นทำอะไรไม่รู้อะมองไปรอบๆมองไปรอบๆปุ๊บ
อ่าอ่าอ่า ซึ่งถ้าเป็นคืนเดือนจันทร์เพ็ญเราก็จะเห็น ได้ไกล
ใช่
เห็นเป็นเงาเงาเห็นคือไกลอ่ะมองได้รอบ
อา ใช่อันนี้ไม่ไกลเลยเห็น เห็นระยะน่าจะประมาณ ร้อย เมตรมั้งประมาณนี้
ร้อยเมตรก็ไม่ไกลนะ
ไม่ไกล ร้อย เมตรไม่ไกล
ก็เหมือนหน้าบ้านหลังบ้านนี่เอง
ใช่ ประมาณ ประมาณเนี้ย มอง คือมองไปเห็นเป็นผู้ ผู้ชายอะเดินใส่ คือนุ่งขาวอะ เหมือนใส่กางเกงแล้วก็เสื้อ
ก็คือเห็น
เป็นนุ่งขาวห่มขาวหมดเลย
เอาไปนุ่งขาวห่มขาว
ใช่
โอ้
แล้วทีนี้ พอเห็นว่าเราก็ตกใจหันมาบอกเพื่อน "เฮ้ย เหี้ย กูเจอผีหรืออะไรไม่รู้ว่ะ ไอ้นุ่งขาวห่มขาว" ไอ้เหี้ย พูดแล้วขนลุกเลย
เฮ้ย
ขนลุกไม่หายเลย
โอ้
จริง
ก็คือเห็น
เห็นเลย เห็นเลย
แล้วแล้วเขาไปไหนอะเขาเดินไปไหนต่อ
ไม่รู้หายไปเลย
หายไปเลย
หายไปเลย
คือเดินเดินอยู่แล้วก็หายไป
ใช่
จังหวะเราหันมาบอกเพื่อนเลยนะ
ใช่ ๆ แล้วหันไปอีกทีคือไม่มีแล้ว คือนี่เห็น เห็นกับตาเลย แล้วคือตอน ตอนนั้นก็วัยรุ่นอะ ยัง ยังไม่ได้กินเหล้าด้วย แต่ก่อนไม่ได้กิน
ออกมาก่อนไม่กินเหล้าเป็นวัยรุ่นอยู่
ไม่กิน ๆใช่
โอ
เห็นแล้ว โอ้โฮเหี้ย
้
ตก ตกใจเพื่อนบอก "มันมีที่ไหนล่ะ" แบบหลอนเลย กลัวเลย อยากจะกลับบ้านเลย
ก็คือแบบเยอะไหมอยู่กันเยอะไหมตอนนั้น
มัน อุ๊ย เยอะประมาณ ห้าหก คน
อ๋อก็เกณฑ์กันมาช่วยกันฟัดช่วยกันตี่ข้าว
ใชๆ ๆ ใช่ เกณฑ์กันมา เห็นแล้ว โอ้โฮ เหี้ยเอ๊ย แล้วทีนี้ถามเพื่อน เพื่อนบอกว่า เขาเรียกอะไรวะ เป็นเหมือน เอ่อ เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่า
เจ้าที่เหรอ
เออ เขาเรียกอะไรไม่รู้อะ นุ่งขาว นุ่งขาวห่มขาวอะ
อืม
คือ คือถ้าเป็นคนธรรมดา ใช่ไหม มันเดินไปเนี่ย มัน มัน คือเรามองไปมันก็ต้องเห็นใช่ไหม
ต้องเห็นหลังไวๆอยู่แล้ว
ใช่ ต้องเห็น อันนี้คือมองไปไม่เห็นแล้ว
เพราะว่าทุ่งนาบ้านพี่เนี่ยลักษณะมันคือมันก็ไม่ได้รกนะมันโล่งนะมันโล่งๆเลยนะตรงนอกหมู่บ้านอ่ะที่เราไปถ่ายกันอ่ะ
โล่งๆใช่โล่ง แล้วใช่ อา โล่ง โล่งมาก แล้วก็
เออยังไงก็ต้องเห็น
ต้องเห็น เพราะว่ามันคือแบบมันเหมือนแสงไฟส่องตอนกลางคืนอะ อย่างงั้น
ก็เป็นคืนเดือนเพ็ญคืนแบบ
อา
พระจันทร์เต็มดวงอย่างเงี้ยมันมันเห็นอยู่แล้วมันโล่ง
อา ๆ อา ใช่เห็นเลยแหละ
ตรงนั้นมันไม่มีป่าไม่มีชายหญ้าไม่มีอะไรเลย
ไม่ ไม่มี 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 มี มีแบบ ไม่มีป่า เพราะมันเป็นทุ่งนา
โอ้น่ากลัวมาก
อา ใช่ ทีนี้ตอนนั้นเพื่อนบอกอยู่ว่าเป็น เป็นผีอะไรไม่รู้ แต่ แต่คือตอนนั้นกลัว กลัว กลัวมาก กลัวแบบ บ แบบมันไม่เคยเจอเหตุการณ์งี้ไง
อืม
มัน มันเคยแต่แบบ ไอ้อะไรนะ แบบเวลาไปเที่ยวงานตามบ้าน หมู่บ้านอื่น ๆ แล้วทีนี้พอแยก แยกย้ายกันกลับบ้านก็คือแบบไอ้เหี้ยเปิดเลย
อ่าอ่า
กูกลัว
เรารีบรีบจำเลย
รีบจ้ำเลย รีบจ้ำกลับบ้านเลย
เออจริงใจจริงๆนะถ้าบ้านใครแม่งอยู่แบบไม่ติดกับชาวบ้านเนี่ยโคตรน่ากลัวนะเดินกลับคนเดียวเลย
โอ้โฮ แต่ แต่ก่อนมันไม่มีไฟ มันไม่มีไฟทาง มันมืดเลย ถ้ามันมืด มืดเลย
แล้วคิดดูทางเข้าบ้านพี่อะเดินตัดตรงหลังวัดมาโอ้โห
เออ นั่นแหละนั่น
น่ากลัวชิบหาย
นั่นแหละ ประมาณนั้น แล้ว แล้วแต่ก่อนน่ะส่วนมากไป ไปเที่ยวกัน ใช่ไหม ไปเที่ยวกลับมาคือจะ จะแยกกันตรงสี่แยก
อ่า
อา ทีนี้ก็บ้านใครบ้านมันแล้วทีเนี้ย
โอ
อืม ททีนี้ก็เอาแล้ว
้
พอ พอบอกว่า "เฮ้ย ไป แยกย้ายกัน" แค่นั้นแหละ ไอ้เหี้ย เกียร์หมาแล้ว ไม่อยู่แล้ว
คือสับเลยจำกลับบ้านเดียว
สับเลยมันน่ากลัวจริง สมัยก่อนน่ะ แล้วที่
แล้วพอพอมาอยู่ที่เนี่ยพอมาอยู่ชลบุรีมาอยู่แบบอย่างเงี้ยมีเจอบ้างไหม
อยู่ชลบุรีไม่ มัน ไม่ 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 ไม่เจอนะ
ครับลูก
ไม่เคย ไม่เคยเจอ
อืม
มา มาอยู่โซนนี้ไม่ ไม่เคยเจอ
หืม
ก็คือส่วนใหญ่จะเจอช่วงวัยรุ่นที่ที่บ้านแม่ที่สุรินทร์ที่เราไปกัน
ทำไมหรอ
ใช่
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวก็ตกบ่อ
แล้วก็ แล้วก็อันนั้นเขาจะเรียกเห็น เอ๊ย ไม่เห็นสิ นอน นอน นอนกลางวันอะ
นอนกลางวันยังไง
อ๋อ นอนใต้ขื่อ อย่างเงี้ย
อ๋อคือนอนใต้ขื่อใต้คานแบบนี้
เออ ใต้คานอะ จะ จะนี่เลย จะ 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 จะโดนเลย เขาเรียกอะไรผี
โดนทันทีเลยเหรอ
ผีอำไหม
แต่ทุกวันนี้ผมที่นอนผมก็นอนใต้คานอย่างนี้นะ
ไม่รู้ ผมนอนไม่ได้ ผม ผมนอนไม่ได้ ตอนตอนนั้นทำงานอยู่สายสี่
เหรอ
ตอนที่ว่าสายสี่ทำทางใหม่ ๆ สมัยก่อนนู่นน่ะ
อ่าช่วงทำพุทธสาครใหม่
เออ ผม ผมไปทำ ผมไปทาสีอยู่ตรงตึก ข้างหมู่บ้าน เอ๊ย ไม่ใช่ ข้าง ข้างโรงงานตุ๊กตาไฟไหม้อะ
ๆที่เรื่องเล่าแบบสุดยอด
เออ นั่นแหละ แล้วทีนี้ นอนไง นอน นอนอยู่ในตึก ใช่ไหม ที่ ที่ทำงานนั่นแหละ แล้วที่นอนเราก็ตกดึกมาปุ๊บ
อืม
มันเหมือนมีเงาดำ ๆ อะ มันมาทับเราอะ
คือเห็นเลยเหรอนอนหงายอยู่แล้วก็แบบ
ใช่ นอนหงายเนี่ยทับเรา เราก็สวดนะโม สาม ไอ้เหี้ย ลุกไงก็ลุก ขยับยังไงขยับ
นั่นนั่นเรื่อยๆนั่นเรื่อย
แน่นเรื่อย ๆ จนแบบท่องนะโม สาม จบไปกี่รอบไม่รู้ แล้วมันก็ มันก็หลุดออก แล้วทีนี้ก็ไม่ ไม่นอนเลย ไม่ ไม่นอนมุ้งตัวเอง ไปนอน ไปนอนมุ้งกับ กับ กับน้า
ๆอุยแสดงครับพี่นี่กับเรื่องผีนี่ไม่ได้เลยกลัวจัดเลย
ไม่ไม่ ใช่ ๆ จัดเลย กลัวมาก
อ๋อถึงว่าตอนแกล้งหลอกผีชวนไปกินเหล้าสติแตกอะไรขนาดนั้น
โอ้โฮ ว่าไม่เอา ข อา
ไอ้เหี้ยขับรถด่าลั่นเลย
ขนาดที่ว่าเราไปถ่ายยังนี่ ยัง ยังหลอน หลอน
อืมโอเคขอบคุณพี่สำราญมากครับสำหรับประสบการณ์ที่แชร์ให้เราในวันนี้เดี๋ยวเราไปถามคนอื่นต่อตาย
ครับผม
Yeah, God. Oh, I told you, I told you.
ส่งมาเช่
บอกโอนมาก็ได้นะ
อาหารเด็กอ้วน แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับชูชาติเคซี่คาครับผม
ครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยว
ว่าจังใดครับ
ศูนย์ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรื่องผีเนี่ยคุณเชื่อมีความเชื่อเกี่ยวกับผีกี่เปอร์เซ็นต์
อะไรเป็นไร
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ฮะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
จ้ากัน
แสดงว่าคุณเคยเจอ
ใช่
ความกลัวในใจคุณในหนึ่งถึงสิบเนี่ยคุณให้เท่าไหร่
ตัวมีขาเดิน
กลัวเหรอ
ป้าหวาน
อืม
จริงๆแล้ว
ตอนนี้ไม่มีขา
ถ้าพูดไปก็หาว่าเราไอ้โน่นไอ้นี่อีกแต่
เอ้ยมีคนมีคนไม่กลัวอยู่มีคนไม่กลัวอยู่
ผมอะกลัว แต่ผมไม่ได้กลัววิญญาณ
ตัวเอาอะไรเก็บเก็บใส่ถุงนั่นไว้เดี๋ยว
ผมกลัวความมืด ผมกลัวน้ำ
ตะกร้าม่วงอ่ะ
กลัวน้ำกลัวความมืด
ถูก ผมกลัวอะไรที่มันมอง ไม่ได้เราไม่ได้กลัวผีอะแต่เรากลัวความมืดอะ
สิ่งที่มองไม่เห็น
แล้วกลับ
อืมมันกลัวความมืดอะ
วันอาทิตย์กลับเลยใช่ไหม
ความมืดคือกลัวแล้วก็
อืมเพราะว่าเขาต้องทำงาน
ใต้น้ำตอนคืนนี้ น้ำนี่อย่าหวังว่าผมจะลงมาเลยครับตอนคืนอะ
อื
ต่อให้ทองสิบบาทหล่นลงไปผมก็ไม่งม
ม
ไม่งั้นตอนที่ไปเกาะยอผมลงไปช่วยน้องผมแล้ว
อืมมันแสดงว่าคุณนี่แบบแอนตี้มากเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องความมืดเนี่ย
ถูก
พอจะเล่าได้ไหมครับเรื่องประสบการณ์เจอผีเนี่ยแบบเดือดๆสักเรื่องสองเรื่อง
ก็ ลอยสวนมอไซค์ไง
เฮ้ย ตอนเนี้ยผมเคยเล่าไว้แล้วรอบนึงแต่ไม่รู้แต่ไม่รู้ละเอียดหรือเปล่า
ถูก นั่นแหละ
เดี๋ยวคุณเอาเวอร์ชันคุณดีกว่า
ก็ ตอนนั้นอายุประมาณ สิบ สิบเก้ามั้ง บวชเนนเพิ่งสึกมา บวชเนนมาสามสี่เดือน
อืม
สึกมาวันแรกเลย พอดีวันนั้นมันมีงานศพญาติพอดีจากวัดไปบ้าน
อ๋อ
ประมาณสองกิโล
ต้องบอกว่า ชีวิตพี่ชาติเนี่ยโตมาแม่งก็อยู่กับวัดอยู่กับสุสานแล้ว
ถูกเพราะว่า
มันก็มันก็ไม่น่าจะกลัวแล้ว
บวชเนนทุกออกพรรษาไอ้บวชเอ่อบวชเนนทุกปิดเทอม
ฤทุกฤดูร้อน
ถูกปห้าปสี่ปห้าปหกนี่บวชเนนมาตลอด
อืม อ่ะแล้วพอกลับจากงานศพญาติแล้วไงต่อ
สามปี กับงานส่งญาติพอดีต้อง ต้องไปส่งญาติ
ต้องไปส่งคุณย่า
ที่บ้าน
อ่า
ห่างจากวัดประมาณสองกิโล
อ๋อก็คือวัดเราวัดที่เราเคยไปล้างห้องน้ำมาเหรอ
เราก็ ทุกไม่ใช่ไม่ใช่อีกวัดหนึ่ง
อีกวัดหนึ่ง
ใช่น่ากลัวกว่านั้น
อืม
แล้วเราก็นัดเพื่อนไว้
อืม
ว่าจะไปแทงสนุกเพราะว่าเพื่อนมันรู้ว่าเราเพิ่งสึกมา
อ๋อ
วันนั้นเลยเพื่อนบอกเฮ้ยเดี๋ยววันนี้กูรอโต๊ะนุกนะ
กิจกรรมวัยรุ่นต่างจังหวัดเนี่ยนะ
ถูกถูกประมาณห้าทุ่ม สี่สิบละกลับจากวัด
จะเที่ยงคืนแล้วนะ
ใช่ใช่ไปส่งย่าที่บ้าน
แล้วทำไมย่ากลับดึกจังอะ
ก็ ก็ญาติไง นั่งคุยกันวัดต่างจังหวัดสมัยก่อนเนี้ยย้อนกลับไปยี่สิบ
ผมไม่เชื่อหรอกเขานั่งตีไฮโลกันในวัดอะ
ไม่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 ย้อนกลับก็มีวงก็มีแต่
<laughs> เออมันต้องมีวงดิ
พวกคนแก่เขาจะนั่งคุยกับญาติที่มาไกลไง
โอ้โหเขาย่าเรามาไกลๆนะ
ถูกเพราะว่าย้อนกลับไปเมื่อยี่สิบปีที่แล้วอ่ะงานศพเนี่ยเขาจะ
มัน ก็เดินทางลำบาก
เขาจะต้องเฝ้าศพเองด้วยก็คือ
แล้วก็ต้องนอนเฝ้าเอง
ถูกแล้วก็บางทีญาติมาจากต่างจังหวัดมาจากไกลๆเขาก็นั่งคุยกันเพลินพระสวดเสร็จ
เอ้ยผมผม ผมเคยทันอยู่บรรยากาศอย่างเงี้ย
อืม
แม่ไปพ่อเนี่ยไป ไปงานญาติที่อยุธยาแหละ
อือฮึ นั่นแหละวัดต่างจังหวัด
แล้วก็เราก็ไม่ได้เปิดโรงแรมนอนนะก็นอนที่วัดนั่นแหละ
อืม นั่นแหละ
เออคนมันเยอะดี
พอ พอเราใครเขาคุยกับญาติเสร็จแล้วเขาบอกไปเดี๋ยวไปส่งญาติที่บ้านแล้วหนูจะไปไหนเข้าไป
อ๋อ
เราก็นั่งรอเวลานี้อยู่แล้วไงพอเพื่อนนัดตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วเพื่อนบอกเดี๋ยวสี่ทุ่มเจอกันที่โต๊ะอ่าแล้วก็
รอ แต่ เราคือรอ รอญาติกลับบ้านก่อน
อ่ารอรอส่งย่ากลับบ้านก่อนเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะกลับไม่ได้
อ๋อ
เราก็เอาย่ามาส่งไงส่งบ้านประมาณ ห้าทุ่มกว่าห้าทุ่มสี่สิบนี่แหละ
ก็คือบ้านที่สุพรรณเนี่ย
อ่าบ้านสวนนั่นแหละ
หลังปัจจุบันเนี่ยอ่า
บ้าน ป่าอ้อยน่ะ
อ่าอ่า
อืมแล้วแต่สมัยก่อนมันทางมันไม่มีไฟฟรีมันก็จะมืดหมดเลย
น่ากลัวนะ
น่ากลัวมาก
เพราะว่า
มีแค่ไฟมอไซค์
ลองนึกสภาพดิ
อืม
ถนนถนนลูกรัง
อ่ะฮะ
ป่าอ้อยสองข้าง
อืม
ไม่มีไฟมีแค่ไฟน้ำมาใส่โอ้ชิบหาย
นั่นแหละเราก็รีบมาส่งย่าเลยด้วยความรีบร้อน
อืม
นัดเพื่อนไว้ตั้งแต่สี่ทุ่มแล้วนี่
อื
ไอ้ห่ามันต้องรีบแล้ว
ม ต้องรีบแล้ว
คือตอนนี้มือนี่ยิกแล้วสมัยนั้นกำลังเซียนเลยเพิ่งสึกมาวันแรกก็คือใจก็อยากเล่นสนุกอยู่แล้วเราชอบอยู่แล้วไงเด็กต่างจังหวัด
อ่า
ส่งย่าปุ๊บไม่ดับเครื่องเลยพอย่าลงมอไซค์เข้าบ้านปุ๊บเรา
กูม้วนเลยกูม้วนเลย
ม้วนเลยปั๊บเลยมอไซค์คันหนึ่งกับไฟหน้ามอไซค์หนึ่งดวง
อืมอ๋อ ม
ถ้าเราเลือกที่จะไปทางลาดยาง
โปรโมทไอตัวหนึ่งจากดีอยู่นะ
อ้อม
อ่ะมันอ้อมมันตีมันจะอ้อม
มันไกล มันประมาณสี่โล
โห
ที่ไหนอ่ะ
อ่า
ก็ไกลอยู่นะ
ส่งมา
แต่ถ้าเกิดเราเลือกที่จะลัดทางลัดดงอ้อยที่เป็นทางลูกรัง
อ่ะตัดป่าอ้อยไปเลย
มีบ่อน้ำมีอะไรต้นไม้ใหญ่ๆอะไรเงี้ย
หมอตัดต่อ มีบอกว่า อืม
ผมพอจะนึกภาพออก
มันจะ มันจะเหลืออยู่ประมาณเอ่อหนึ่งจุดเก้าโลมั้ง
ครึ่งครึ่ง
อ่า
ก็เหมือนเราวิ่งตัดตรงอ่ะครึ่งครึ่งอ่ะ
ถูก ถูกแต่เส้นทางที่ที่จะไปคือมันเปลี่ยวมาก
อืม
เราก็เลยเลือกไปทางทางลัด
ไอ้ทางเปี่ยวไม่เปี่ยวเนี่ยเราบอกไม่ได้จริงๆเพราะบางทีอ่ะสมมติเป็นเป็นข้างบ้านเป็นหลังบ้านเราเราเดินทุกวันน่ะเราก็ไม่ว่ามันเปี่ยว
อ่า ถูก
ใช่ไหม
แต่พอเป็นบ้านเราเราก็ไม่กลัวไงสมัยก่อนเฮ้ยมันไปได้เว้ยอะไรเงี้ย
ก็ใช่มันเป็นธรรมชาติ
<coughs> เราก็เลือกทางนั้นพอเราเลือกทางนั้นปุ๊บเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องไปถึงโต๊ะเนี่ยให้เร็วที่สุดก็ไปเลยมอไซค์วิ่งทางลูกรังอยู่ประมาณมันไปเร็วไม่ได้น่าอยู่ไม้หน้าไม้น่าอยู่ประมาณสามสิบเพราะว่ามันเป็นหินลอยอะลูกรังลอย
อืม ก็ต้องค่อยๆไป
ใช่ยี่สิบสามสิบ
มอไซค์รุ่นอะไรมอไซค์รุ่นอะไร
สมัยนั้นเป็นน่าจะเป็นโซนิกตัวแรกมั้ง
อ๋อก็ขับไปเลาะๆไปเรื่อย
ถ้าจำไม่ผิดนะ สิ่ง แล้วเป็นใช่แล้วเป็นโซนิกที่สมัยก่อนการแต่งรถมันก็ไม่เหมือนสมัยนี้นะ
ๆอืม
คาบงคาบูก็คือไม่เสถียรน่ะใช้คาบูเดิมเปลือยกอง
อ๋ออ๋อ เบาดับเบาดับ
อ่าตัวแรกไง
อ่าเป็นมันเป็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 นไปเรื่อยๆ
มันยังไม่เสถียร
อืม
เอ่อคาบูเปลือยกองนมหนูก็ไม่มีจูน
ก็อารมณ์วัยรุ่นน่ะวัวเสียงดังไว้ก่อน
เราไปงั้นแหละทอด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 ไปพอไปถึงตรงที่เราเห็นเขาอะนะมันเป็นบ่อน้ำสองข้างแต่เป็นบ่อทรายใหญ่เป็นบ่อน้ำที่เขาดูดทรายขายอะ
อ๋อคือไปบ่อดูดทรายด้วย
ถูก แล้วก็ใหญ่เลยสองบ่อซ้ายขวาข้างทางแล้ว
พอพอจะบรรยายได้ไหมว่าเดินมืดเดินสว่าง
เดือนมืด
เดินมืด
คืนนั้นเดือนมืดเลยเพราะว่ามีแค่ไฟมอไซค์อย่างเดียวมีแค่ไฟมอไซค์อย่างเดียวแล้วเราแวกแถวนั้นประมาณสองกิโลที่เราไปน่ะมันไม่มีบ้านคนเลย
โห ก็คือแบบอยู่กลางดงอ้อยอะกูอยู่กลางป่าอ้อยแล้วตอนเนี้ย
แต่เราไปเจอเขาอะอยู่ประมาณครึ่งทางก็น่าจะประมาณหนึ่งกิโลแล้วรัศมีวงกลมหนึ่งกิโลเนี่ยมันไม่มีบ้านคน
โว้
อืมอันนี้พูดคร่าวๆแล้วนะไม่มีบ้านคน
เดี่ยวเลยดิ
ก็คือไม่มีบ้านคนเลยอะเป็นบ่อทรายดงอ้อยเดียวๆเลย
นี่คุณ คุณเดี่ยวกับเขาเลยนะ
ใช่เดียวเลยเราถึงมั่นใจไงว่าใช่เพราะว่าหนึ่งเราคนพื้นที่เรารู้จักคนเฒ่าคนแก่ทุกคนในหมู่บ้านนะมันรู้จักหมดไง
อ่า
อ่าเราไม่เคยเห็นคนนี้ไง
อ๋อไม่เคยเห็นคนนี้ด้วย
อืมถูกนั่นแหละ
คิดว่าไม่ใช่คนในหมู่บ้านด้วย
มันไม่มีทางที่จะไม่ใช่อ่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันไม่ใช่หน้าตัดอ้อยมันไม่ใช่หน้าที่คนต่างจังหวัดจะมา
ก็คือจะไม่มีคนนอกเข้ามาตัดอ้อยอะไรอย่างนี้
ถูก นั่นแหละ เราแต่พอเราพอเราออกจากบ้านเนี่ยส่งญาติเสร็จแล้วเราก็ขี่รถไปเพื่อที่จะไปโต๊ะใช่ไหม
อ่า
ระหว่างทางที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ก็คือมีบ่อทรายสองบ่อมี่ดงอ้อยแล้วเราก็สวนเขาตรงบ่อทราย
ใช เดี๋ยวเราไม่ได้เราไม่เห็นเขาไกลๆเหรอ
อันบ่อ เราเห็นเขาตอนที่ปลายเห็นไหมว่าการขี่มอไซค์ในที่มืดอ่ะมันจะมีปลายมอไซค์ที่มันเป็นปลายไฟอ่ะ
ใช่
นั่นแหละพอปลายไฟมันไปถึงอะมันเห็นเขาแล้วพอมันเห็นปลายไฟมอไซค์แล้วก็เราไม่หันมองเพราะว่าในใจเราคิดว่ามันขนาดเราพอเห็นปุ๊บเรารู้เลยมันสัญชาตญาณมันบอกเลยว่ามันไม่มีใครแน่นอนละแวกแถวนี้แล้วเรารู้จักคน
อ๋อ เร่ง เร่งเร่งเร่งเครื่องไหม
ไม่เร่ง
เรื่อย
ไม่เร่ง
ก็ตัวพูดว่าพ่อเหมือนเอเลี่ยน
พอ เห็นปุ๊บเราก็ อึ๊บแล้วเราก็ทำเหมือนมองไม่เห็นนะเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์กอไปเรื่อยๆแต่จังหวะหางตาที่เราจะสวนเขาเนี่ยแบบเสี้ยววินาทีที่มันจะสวนเราเห็นเลยว่าขาตั้งแต่หัวเข่าไปไม่มี ก็คือเขาลอยสวนมอไซค์ทางลูกรังมาเลยเขาลอยสวนมา
ลอยอยู่ ก็คืออยู่ในความสูงพอดีกับเราอะ
สูงสูงกว่าเรานิดนึงเพราะว่าเราใช่เพราะเรานั่งเรานั่งมอไซค์ไงเขาเดินไงในลักษณะเหมือนเขาเดินแต่เขาไม่ได้เดินหรอกเพราะเขาไม่มีขา
สูงกว่าเราด้วย อ๋อ ลอยมาเหรอ
ฟึบมาเลยใส่เสื้อ กระทิงแดง
เสื้อสีแดงด้วย
ใส่แว่นหน้าขาวใส่กางเกงขาที่เป็นขาคนแก่สมัยก่อนชอบใส่อะที่
ขากล้วย
ไม่ใช่นี่ไอ้ที่เป็นขาเหมือนขา
ขาสามส่วนลอย
ขาเออเป็นขาสามส่วนลอยๆที่คนโบราณคนแก่ๆ
ๆไอ้พวกกางเกงลูกฟูกอะนะ
อ่าใช่นั่นแหละที่เขาชอบใส่ จำลักษณะได้เลยแต่หลังจากกางเกงไปไม่มีขา
โอ้ย
แล้ว คนเราถ้ามาเดินเวลานั้นอ่ะห้าทุ่มเที่ยงคืนแล้วเราแวกแถวนั้นอ่ะมันต้องมีไฟที่มันเป็นไฟส่องทางมีไฟหัวมีอะไร
ถ้าถ้าเดินคนเดียวก็ต้องมีไฟฉงไฟฉาย
ถูก แล้วมาแบบไม่มีเลยทื่อๆมาเลย
ก็คือลอยทื่อ
สวนเราแบบฟึบ
ๆเขาอยู่เฉยๆแล้วเราผ่านเข้าไปหรือว่าเขา
เราไม่รู้ว่า
เดินหน้าสวนเราก็ด้วย
ในความรู้สึกเราตอนนั้นมันไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่เฉยๆหรือว่าเขายืนอยู่แล้วเราสวนเขาไปในความรู้สึกกับเพราะเรามอเตอร์ไซค์แล้วเขาวิ่ง
อืม
แต่เราก็ไม่ได้เร่งเครื่องนะเพราะว่าเรากลัวเขารู้ว่าเราเห็นเขา
อืม
คือสมัยบวชสมัยเรียนก็คือพระอาจารย์บอกว่าใช่ถ้าเราจะเห็นอะไรเราก็จะพยายามกระตกกระตากให้เรานิ่งที่สุด
นิ่งไว้นิ่งไว้ เห็นอะไรให้นิ่งไว้ อืม
เออเราก็นิ่งเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์แบบไม่เร่งเครื่องเลยแต่พอเลยจากนั้นสองโค้งไปแล้วอะ เราถึงจะเร่งเต็ม speed
อืม
ก็คือให้หลุดตรงนั้นไปก่อน
เรียกได้ว่าป่าอ้อยบ้านพี่เรื่องเล่าแม่งเยอะมากป่าอ้อยกับบ่อทรายเนี่ย
ถูก ตอนนั้นยังตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดอะไรเพราะว่าเราเจอเราก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครแต่เรามารู้
เอออันอันเนี้ยแปลกเป็นเหมือนกันทุกคน เจอผีตอนแรก ไม่กลัวไม่คิดอะไร
อืมเพราะเราไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
พอสักพักหนึ่งเริ่มตั้งตั้งปฏิปต่อเรื่องราวได้
ใช่วันวันนั้นน่ะไม่กล้าไม่กล้าขี่รถกลับมาคนเดียวต้องให้เพื่อนเล่นสนุกเสร็จแล้วประมาณตีสามต้องให้เพื่อนขี่รถมาส่ง
หูย อืม แล้วเราเราไปหลอกเพื่อนว่าอะไรให้เพื่อนขี่รถมาส่ง
ก็ไม่ได้หรอกเพื่อนมันไม่กลัว
เอาเพื่อนไม่กลัวแต่เราเล่าให้เพื่อนฟังว่าเจอ
ใช่เพื่อนมัน ก็ไม่ได้เล่าก็ไม่ได้บอกมัน
เออจะบอกเฮ้ยขับรถมาส่งกูหน่อย
เฮ้ยบอกเฮ้ยเดี๋ยวมึงไปส่งกูหน่อย เลยไปส่งกูหน่อยทั้งทั้งที่บ้านมันถึงก่อนนะบ้านมันถึงก่อนประมาณ
อืม อ่ะ
แปดเก้าร้อยเมตรอะ
โหไกลอยู่
เข้าเข้าซอยไปอีกอะ
ไกลอยู่
ก็คือมันก็เลยขี่รถมาส่งพอมันมาส่งเรามันก็ม้วนตัวเหมือนกันมันก็เหมือนมันรู้อะพอเข้าซอยบ้านเรามันก็ม้วนตัวขับกลับมาเหมือนกัน
อืม
แต่ทุกวันนี้เพื่อนคนนั้นก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปทำงานที่อื่น
ไปเซิร์ฟอื่นแล้วย้ายเซิร์ฟไปแล้ว
ใจเซิร์ฟไปแล้ว
ใช่ย้ายเซิร์ฟไปแล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
นั่นแหละแต่ทีนี้เราเรามารู้ว่าเขาเป็นใครตอนที่เรา อายุ ห่างจากนั้นประมาณเราเจอตอนสิบเก้าใช่ไหม
อ่า
เรามารู้ตอนที่อายุเกือบสามสิบแล้วอะ
แล้วตกลงเขาเขาเป็นใครอ่ะ
ว่าเขาเป็นใครอะ เขาเป็นคนแถวนั้นแหละสมัยนั้นลุงเล่าให้ฟังว่าลุงอะรู้จัก แกชื่อตาอะไรจำชื่อแกไม่ได้แต่ตอนที่สมัยที่แกอยู่อะแกมีบ้านอยู่ตรงบ่อทรายพอดีนะ
อ๋อ
บ้านแกจะมีต้นมะขามใหญ่
อ่าอ่าอ่า
แล้วแกเป็นเหมือนคนชอบเล่นของอะ เวลาแกนอนเนี่ยหน้าบ้านแกจะมีโลงใบหนึ่ง ตอนคืนแกนอนในโรง
นอนโลงเหรอ
ใช่แกไม่นอนในบ้าน
เฮ้ย
ลุงเล่าให้ฟัง เราก็เลย ปะติดปะต่อเรื่องจังหวะที่เจอลักษณะ รูปพรรณสันฐานลุงก็บอกเลยว่า เรายังไม่ได้บอกนะว่าแกเราเจอแกแบบไหนลุงก็บอกเลยว่า ตาคนเนี้ยแกสูงประมาณนี้ชอบใส่แว่นชอบทาปะแป้งหน้าขาวชอบใส่เสื้อสไตล์นี้ชอบใส่กางเกงสไตล์นี้ตอนที่แกอยู่อ่ะ
อืม
อืมรูปทรงประมาณนี้เราก็เลยนั่งอ๋อ แม่งเป๊ะเลย
ใช่แล้ว ชัดแล้ว
ชัด ไม่ได้ชัดธรรมดา
ชัดมาก
ยิ่งกว่า โฟร์ ดี ยิ่งกว่า โฟร์ เค ชัดจันเลยนั่นแหละคืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเพิ่งศึกมาแล้วสมัยนั้นเราเราอาจจะมีเหมือนกับคนบวชมาอาจจะมีแบบพลังบุญเยอะ
โอ้โห บุญยังเยอะ
หรืออะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบอาจจะมาขอหรือจะอะไรเราก็ไม่รู้นะแต่คือเราโดนเลยคืนแรกที่เราศึกมาเลยบวชอยู่สามเดือนไม่เคยเจอเลยที่วัดอะ
อืม
ไปเดินเล่นที่เมนหลอกเนนรุ่นน้องไปหลอกรุ่นพระพวกพระอ่าพวกพระรุ่นพี่พวกอะไรเงี้ย ไปแกล้งเนนกันอะหลอกไปที่เมนไปวิ่งเล่นกันตอนห้าทุ่มเที่ยงคืนไม่เคยเจอเลยตอนที่อยู่วัดแต่พอศึกมาวันเนี้ยวันแรกเลย
อืม ชัดเลย
เอ่อตอนแรกก็ยังไม่ชัดหรอกมาชัดตอนอายุ
ปังเลย
จะสามสิบอะ
อ๋อ
มารู้ความจริงที่ลุงเล่าให้ฟังแล้วถึงเนี้ย
เปล่าเมื่อกี้เลยครับ
ฟันทกฟันธงเลยว่า
ปัง ปังเลยว่าใช่แน่
ใช่แน่นอนก็คือตอนที่แกตายอ่ะเขาเล่าให้ฟังตอนที่แกตายแกก็นอนแล้วแกก็ตายไปในโรงเลยแกก็หลับ แกก็ไปเลยไป
ก็คือหลับอยู่ในโรงเลย
ใช่แกก็ไปในโรง
แล้วทำไมแกมาไม่มีขาวะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็เหมือนจะบอกให้เรารู้มั้งหรือกลัวว่าจะลอยตามมอไซค์ไม่ทัน
โอ้โห โอ
ตอนแรก้เรานึกว่าเป็นลุงอีกคนหนึ่งนะเพราะว่าทางเส้นนั้นอ่ะมันจะมีลุงอีกคนหนึ่งที่โดน รถไถทับตาย
โอ้โห
ก็คือแกแกแกไปไถที่ตอนกลางคืนเพราะกลางวันมันร้อนใช่ป่ะ
อ่าอ่า
รถไถอ่ะรถไถคันใหญ่อ่ะแกก็ไปไถที่ตอนกลางคืนแล้วทีนี้เหมือนกับผานอ่ะผานไถอ่ะมันติด
อืมติด
แกก็เลยลงไป
ลงไปเขย่าเขย่าแล้วแล้วจังหวะมันหลุดปุ๊บ
ไปปลด อ่าลงไปปลดผาน จังหวะอ่า
เกียร์ไม่ได้ว่าง
ไฮดรอลิกมันปลดมันก็เลยลงไปทับแก
โอ้
ทับเข้าไปครึ่งตัวเนี่ยผานกดลงไป
อ่า
แต่สมัยนั้นเรายังไม่ได้บวชเลยสมัยนั้นเพิ่งอายุสิบกว่าขวบเอง
อืม
ประมาณปห้าปหกมั้ง ที่รู้อะปห้าปหกมั้งตอนตีสอง
สยองสุด
นั่นแหละแกเรานึกว่าเป็นลุงคนนั้นแต่เรารู้จักลุงคนนั้นไงเรารู้เขาโครงหน้าเขา
ๆอ่า รู้รู้จักรู้เห็นเคยเห็นหน้าเขา
ใช่เรารู้เรารู้เขาว่าเขาเป็นใครถ้าเราเห็นเขาเราต้องรู้ว่าเป็นเขาแต่ทีนี้เราเจอคนที่ไม่ใช่เขาไง
ใช่ใช่ อืม
เออเราก็เลยเออ นั่นแหละ
น่ากลัวจริง
นั่นคือแบบจังๆเลยแล้วก็ ไม่เคยเจออีกเลยยังไม่เคยเจอ
ๆก็ไม่เคยเจออีกเลย
ใช่ แต่
อืม
ที่แม่เคยเจอสมัยทำมูลนิธิแม่ก็เจอที่บ้านอะมาส่งประจำเพราะว่าเพราะว่าเราบางทีเราไปเก็บเขาเนี้ยเขาก็มาส่งเราที่บ้าน
หึ
แม่เจอประจำ
คือเขาตามมาเลยเหรอ
ใช่ใช่ตามมาส่ง
อุ้ย
หมาเห่าเลยคืนหมาหอนในหน้าบ้านสมัยก่อน
โหน่ากลัวเอาเอาไว้คราวหน้า
คราวนี้หมดแล้วหมดแล้วเหรอ
เอาไว้คราวหน้า
โอ้ยเสียดายอ่ะอุตส่าห์
นี่ นี่มาสิบกว่านาทีแล้วเอา
ที่ ที่หลังซื้อ airtime ใหม่นะ
เอาไว้คราวหน้า
อืม
วันหลังไม่มีห้องเทิงเล่าเลยเหรอคะโอ้โหเสียงรบกวน
ก็เด็กก็เล่นรถบังคับไป
เอาไว้คราวหน้า
บ้านเราก็เป็นสไตล์แบบนี้
ก็จะเป็นสไตล์อย่างเงี้ย
ตอนเมื่อกี้น่ากลัวนะเสียงรถบังคับแวดมานี่คือไปแล้ว
ไปแล้ว
อืม นั่นแหละ
โอ้สุดยอดขอบคุณมากพี่
เออมีอีกเยอะ
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
กินก่อน
เรื่องคนอื่นเรื่องอะไรเยอะๆโอ้โหเยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราวนเนี่ยวนรอบบ้านแหละ
แต่พูดถึงเรื่องเรื่องเนี้ยขนาดผ่านมาตอนนี้อายุสามสิบกว่าจะสี่สิบแล้วใช่ไหมผ่านมาก็ ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ เรายังก็ยังจำได้แม่นนะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราเจอกับเจอกับตา
มันต้องมันต้องฝังใจแหละว่าเจอเจอกตาเห็นกับตาเนื้ออย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่แต่ก่อนที่จะเจอเขาสมัยก่อนอ่ะ
เนื้อเศษเนื้อ
ก่อนที่เราจะเจอเขาอ่ะเป็นคนที่กลัวผีมากนะ ก่อนบวชสมัยนั้นนะกลัวผีมากเลยไปไหนก็ไม่ได้มืดลงนี่ไม่ได้แล้วแต่พอบวชมาแล้วพอหลังจากนี้มาแล้วมันก็เลยเฉยๆไม่ค่อยแบบเหมือนเหมือนสมัยเด็กๆไม่ค่อยอะไร
อืม อ๋อก็คือทุกวันนี้นิ่งแล้วเฉยๆแล้ว
ใช่พอเจอเขาพอเจอเขามาตอนนั้นเราก็ไม่รู้เขาเป็นใครแล้วก็ไม่ไม่กลัวไม่อะไร
อ๋อ โอเค
พอมารู้ตอนหลังก็ยังรู้สึกเฉยๆก็ยัง ก็ยังทำบุญแล้วนึกถึงเขานะเพราะว่าบางทีเขาอาจจะแบบต้องการส่วนบุญที่ที่เราทำมาหรือขออะไรเงี้ย
อืม อ่าเข้าใจเข้าใจ
ไม่งั้นคงไม่มาปะกันได้หรอกคนเราถูกปะ
อื มใช่ใช่ใช่มันต้องมันต้องบุญสมพงษ์
ถ้าเป็นเนื้อแดงน่าจะเด็ด
นั่นแหละ
มันถึงจะมาปะกันได้
ตรงนั้นก็
อืมมีมันมีเอ็น
ตรงนั้นก็เป็นดงอ้อยเส้นทางไหนแหละที่ที่เคยพาไปถ่ายคลิปอะ
มันใช่ที่เราเคยไปถ่ายไอ้นี่ผมปะวะ
มันหลายดงอ้อยไม่รู้ดงไหน
เคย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 พาไปถ่ายนี่ไงมิจฉาชีพไงที่พี่สำราญโดนกระทืบดงอ้อย
เออไม่รู้ตรงไหนอะ อ๋อไอ้ดงวิชาชีพเหรอ
แต่เลยเลยซอยนั้นไปอีกแล้วก็เลี้ยวขวา
โอ้โหน่ากลัวว่ะ
นั่นแหละ
ใครกินสับเบไหมฮะ
ไม่กินฮะ
ไม่กินฮะ
ไม่กินนะหมดแล้วนะ
สั่งเหรอ
ใช่ใช่สั่ง
อืม
เจลพี่ชาติบอกเขาไม่กลัวผีเขานิ่งขึ้นเยอะ
ฮะ โอ้ทุย
เอ้า
ทุย
มาดิ
ไม่กลัวแหละ
เฮ้ยพี่ชาติแกไม่กวนจริง
รอ
กลัวดิมึงพูดอะไรเนี่ย
ต้องจัดให้เขาหน่อยเว้ย
แกบอกเจอก็มาเลยแกบอกอะ
โอ้โหมาดิ
อืม
นี่สมัยก่อนห้าทุ่มเที่ยงคืนตอนอายุวัยรุ่นนะขี่ผ่านป่าช้ากลับบ้านทุกวัน
เป็นไงล่ะทุกคนกับเรื่องผีของเราในวันนี้บอกแล้วว่าประสบการณ์เนี่ยมีทุกคนแต่เราจะค่อยๆถามไปเรื่อยๆเรื่อยๆทีละคนทีละคน
ตัว ชิมไหม
กับ Your Ghost ผีของคุณ
อ๋อโยโกดอ่ะ
รายการใหม่
แหม่มว่าไงแหม่ม
ฮะ
โหแหม่มต้องสองชั่วโมงว่ะของมึงอ่ะเดี๋ยวหา
ผีเยอะไอ้เหี้ยน่ะ
airtime ไว้ให้
เฮ้ยเรื่องนั้นน่ากลัวเรื่องที่มึงเคยเล่าที่ว่าไปนอนที่โรงแรมแล้วนั่งอยู่บนขื่ออะ
ไอ้ซูเปอร์ไอ้ซูเปอร์ไฮเวย์อ่ะแล้ว
เรื่องนั้นน่ากลัว
อ๋อ
น่ากลัว
จัดเลย
ไฮเวย์เหรอ
ไฮเวย์เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เดี๋ยวเตรียมไว้ให้สองชั่วโมง
โอ้ ใช่ใช่
เพดานเหรอ คนคนคอมเมนต์เต็มเลย มึงบ้าเหรอแดกยา
เออนี่วันนั้นนะพี่สำราญเจอนะจับทำซอยจุแล้วนะมึงรู้เปล่า
ไม่ ของมึงนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมึงรอเลยรอมือถือเครื่องใหม่มาถึงก่อน
พี่
มึงรอเลย
แม่งมีกระดูกด้วยป่ะ
ของโอก็
ผม
ไม่มีใช่ไหมเรื่องผี
ผมไม่ค่อยมีนะ
จริง
ไปดีกว่าทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เราด้วยไปแล้ว
มึงก็เกี้ยวกาด
Yeah, God.